โอเคครับสำหรับใบงานที่สองนะครับเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะครับจุดประสงค์ของ ใบงานนี้นะครับนักเรียนจะต้องเปรียบเทียบจำนวนเต็มที่กำหนดให้นะครับ ให้ถูกต้องนะครับนะ มาดูใบงานนะครับเขาให้ทำอะไรเอ่ยนะครับ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องสมบูรณ์นะครับอันนี้ครูจะวาดเส้นจำนวนกำกับไว้ให้เพื่อให้เราได้ ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับจากใบงานแรกนะครับที่ครูอธิบายไป ก็ ทำให้เราทราบว่านะครับจำนวนเต็มแบ่งออกได้เป็นสามจำนวนด้วยกันคือเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์นะครับ นะ จำนวนที่อยู่ทางขวานะครับไล่ไปทางขวาเรื่อยๆก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไปทางซ้ายก็จะเป็นจำนวนติดลบนะครับก็จะมีค่าน้อยลงเรื่อยๆนะครับ มาดูข้อ หนึ่งนะครับเขาให้ เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงใน ช่องว่างให้ถูกต้องนะครับข้อหนึ่ง นะครับลบเก้ากับศูนย์ ลบเก้ากับศูนย์นะครับศูนย์มากกว่านะครับ หรือลบเก้าน้อยกว่านั่นเองนะครับ ลบเก้าน้อยกว่าศูนย์ ข้อสองลบสิบสี่ ลบสิบสี่น้อยกว่าสิบสี่นะครับ ข้อที่สามนะครับ หนึ่งมากกว่าลบแปดครับ ข้อที่สี่ สิบหกน้อยกว่าสิบเก้าครับ ข้อที่ห้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดนะครับถ้าเราลองหารดูนะครับก็จะได้ว่า ตรงนี้จะได้คำตอบคือสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดกับลบสิบห้า นะครับสิบเอ็ดมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูง่ายๆเลยนะครับฝั่งนี้มีค่าเป็นบวก ฝั่งนี้มีค่าเป็นลบนะครับฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดนะครับมากกว่าสิบ ลบสิบห้านะครับข้อหก ลบยี่สิบนะครับจะน้อยกว่าลบหนึ่งครับ ข้อที่เจ็ด สี่มากกว่าลบสิบครับ ข้อที่แปดนะครับ ลบหกสิบห้าน้อยกว่าลบห้าสิบหกครับ ข้อที่เก้านะครับห้าคูณห้าจะได้ยี่สิบห้านะครับตรงนี้ อ่าฉะนั้นยี่สิบห้า ลบสิบสามก็จะน้อยกว่ายี่สิบห้านะครับ ข้อที่สิบนะครับ หนึ่งคูณแปดได้แปด แปดมีค่ามากกว่าลบสิบหกนะครับ ต่อมาข้อสองนะครับ เติมจำนวนลงในช่องว่างต่อจากจำนวนที่กำหนดให้นะครับ อีกสามจำนวนนะครับ อ่ะข้อหนึ่ง อ่านี่จะเป็น ในรูปแบบความสัมพันธ์ละนักเรียนต้องวิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับ ว่ามันเพิ่มหรือลดไปยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่ง สิบหก สิบสาม สิบ ลดลงทีละสามใช่ไหมจากสิบก็จะมาเป็นเจ็ดครับ ต่อมาเป็นสี่ ต่อมาเป็นหนึ่งครับ ข้อสอง สอง ห้า แปด เพิ่มขึ้นทีละสามนะครับ จากแปดก็จะเป็นสิบเอ็ด อะไรต่อครับสิบสี่ แล้วก็สิบเจ็ดครับ ข้อที่สาม เจ็ด หนึ่ง ลบห้า นะครับ ลดลงทีละเท่าไหร่เอ่ยทีละหกใช่ไหมอ่าลดลงทีละหกจากลบห้านะครับ ก็จะเป็นลบสิบเอ็ด ลดลงไปอีกหกก็จะเป็นลบสิบเจ็ดครับ ต่อมาก็จะเป็นลบยี่สิบสาม ข้อที่สี่ครับห้า สิบหก ยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นทีละสิบเอ็ดเนาะ ก็บวกเข้าไปเลยครับสิบเอ็ดบวกยี่สิบเจ็ดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น สามสิบแปด บวกสิบเอ็ดอีกเป็นสี่สิบเก้า ก็จะเป็นหกสิบนะครับ ต่อมาข้อห้า ข้อห้านะครับเก้า สี่ ลบหนึ่งลดลงทีละห้านะครับ อันนี้จากลบหนึ่งลดไปห้า นะครับ นับนิ้วเอาก็ได้ครับศูนย์ นะครับ เอ้ยขออภัยครับเป็นเป็นเท่าไหร่นะลบสอง นะครับลบสามลบสี่ลบห้าลบหกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบหก ลดไปห้าอีกเป็นลบสิบเอ็ด ต่อมาเป็นลบสิบ หก นะครับ อ่าเฉลยข้อสองใหญ่นะ ต่อมาข้อสามใหญ่นะครับ เรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้นะครับจากน้อยไปหามาก จากน้อยไปหามากนะครับอ่ะดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งมีอะไรบ้างเอ่ยน้อยที่สุด ครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งค่าที่เป็นบวกเป็นลบนะครับเป็นศูนย์ด้วยนะครับมีครบเลยทีนี้ ค่าที่น้อยที่สุดก็ต้องเป็นจำนวนเต็มลบอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะก็เริ่มเลยครับ ลบเจ็ดจะน้อยสุดนะ ต่อมาลบห้า ต่อมาศูนย์นะครับ ต่อมาเป็น สิบเอ็ด แล้วก็เป็นสิบสามครับ อืม อ่ะข้อสองข้อสอง ข้อสองมี ห้าจำนวนนี้อ่ะมีทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับฉะนั้นติดลบจะน้อยที่สุดก่อนนะครับ ลบยี่สิบเอ็ด ลบสิบห้า อะไรต่อเอ่ยลบหนึ่งนะครับ หนึ่ง แล้วก็สิบสอง ข้อสาม เลือกค่าติดลบมาก่อนเลยลบสามสิบสอง จากนั้นก็จะเป็นแปด เก้า สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบห้า ข้อที่สี่นะครับ ลบสามสิบสอง ลบยี่สิบสาม ลบเจ็ดครับ ห้า แล้วก็หก ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้า นะครับข้อที่ห้า ลบสิบเก้า นะครับลบสิบห้า ลบสิบ ลบสี่ แล้วก็สองนะครับ โอเคนะครับจบ เฉลยใบงานนะครับที่สองนะครับสำหรับเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับจำนวนเต็มนะครับ